กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพอกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปไสเนาะ อยู่กับลูกชายคือเก่า ลูกชาย <laughs> เอานอนอู่พี่น้อง <laughs> ครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะลูกเนาะ เอาเพิ่นขึ้นนอนอู่พี่น้อง เพราะว่าเวลาไปหันไปนี่ก็สิได้ ไกว ไกวไว้แล้วก็ไปเนาะ <laughs> อาตีน้อยครบหนึ่งเดือนแล้ว เนาะลูกเนาะ เหมือนตากันมาเบิ่งอีกได้พี่น้อง สบายดีอีกรอบพี่น้อง <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่กับลูกชายคือเก่าพี่น้อง บอกใครไปเกี่ยวหญ้าให้งัว ยังบ่ทันได้มา ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเนาะที่มีให้ เฮาแล้วก็ครอบครัวเฮามาโดยตลอดเนาะ หนากับพี่น้องเอ้ยเหลือมเมาเมา <laughs> บ่ได้ทาพี่สัง อยู่กับลูกชายคือเก่า เนาะพี่น้อง การหลายคนกะ มื้อนี้กันอากาศก็อบอ้าวพี่น้อง อบอ้าว คือฝนสิตกแน่ คือสิแดดแน่ก็บ่บ่ตกเลยก็บ่แดดแต่ว่าอากาศร้อนสุดยอดเลย เฮาคิดว่าเฮาสิเมื่อบ้าน คิดว่าสิเมื่อบ้าน เพราะว่า ว่าอยากเมื่อหาแม่ใหญ่อยากเมื่อถาม มีเวียกเนาะพี่เนาะมีเวียกเลยอยากเมื่อถามแม่ใหญ่โทรหาน้องกระทินก็บ่ติดเมื่อกี้ บอกใครเพิ่นยังไปเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าให้งัว ฝันบ่ดีพี่น้องเอ้ย ก็ ก็สิว่าฝันบ่ดีก็บ่แม่นเนาะ หรือว่าแนวใดจักสิเอิ้นว่าแนวใดเนาะ เมื่อคืนนี้ฝันเห็นพ่อใหญ่ ช่วงที่เฮาท้องน้องอันอาตินะก็ฝัน ฝันเห็นดูอยู่พี่น้อง เพราะว่าเฮามาอยู่พี่ ช่วงที่เฮาท้องเฮาก็แพ้ท้องแล้วเฮาก็บ่ได้ลงวัด บ่ได้ตักบาตร และเลยฝันฝันเห็นพ่อใหญ่ ผัวแม่ใหญ่มั่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ฝันเห็น ฝันแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่านั่นได้นั่งหัวอยู่ยุ่มยุ่ม ฝันเห็นน่ะ นั่งหัวยุ่มยุ่ม บัดนี้เบาไข่แล้วเว้า ว่าเพิ่นน่ะมาเข้าพัน มาเข้าพันเบาไข่ว่าอยากได้ต้น ก็เลยอยากเมื่อถามแม่ใหญ่ว่า เฮ็ดมื้อใดได้เนาะ เพิ่น เบาไข่ว่าพ่อใหญ่อยากได้ต้นว่าซั่น คนที่เจ้าฝันเห็นน่ะเฮ้ยว่าซั่น เมื่อคืนนี้เราฝันเห็นเพิ่น ตื่นมาลูกชายตื่นกินนมตอนตอนตีสี่ ก็เลยว่าว่าเมื่อคืนนี้ข้อยฝันเห็นพ่อใหญ่เหอะ บอกใครแล้วว่าของเราอยากได้ต้นเรามาเข้าฝันข่อยว่าซั่นเราบอกว่าเราอยากได้ต้นว่าซั่นเนาะ ก็เลยอยากเมื่อถามแม่ใหญ่ ว่าเฮ็ดมื้อใดได้ เพราะว่าพัดแต่เฮาท้อง ท้องน้องอาติเฮาบ่ได้ลงตักบาตรพัดแต่มาอยู่พี่เนาะเว้าง่ายๆ แบบว่าแพ้ท้องหั้นนะพี่น้อง แพ้ท้องแล้วเฮาก็บ่อยากลงไปเพราะว่า มันได้กินอาหารหรือว่า กินหยังหลายๆน่ะ มันสิเฮ็ดให้อยากอ้วกเนาะตอนที่แพ้ท้องน่ะ ก็เลยบ่ได้ลงวัด ก็เลยว่าอยากเมื่อถามแม่ใหญ่ว่าว่าเฮ็ดมื้อใดได้เนาะ ฝันเห็นเพิ่นดูอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็อยู่นำเพิ่นมาตั้งแต่ ยังน้อยๆอยู่นำพ่อใหญ่ เพิ่นก็เสียมาหลายปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เสียตั้งแต่ข้าวเฮายังอยู่กรุงเทพ เฮานำบ่เห็นใจเพิ่นดอก ยามกลางเว้นแนวนี้เนาะยามกลางเว้นแนวนี้เฮาก็โทรขึ้นมาถามข่าว โทรขึ้นมาถามว่า ก็เว้านำกันอยู่พี่น้องเอ้ยโทรขึ้นมาน่ะก็ พอไข้แน่แล้วว่าซั่น มีแห้งเลย พอนั่งซานแฮอยู่แล้วอะ ผัดตกยามกลางคืนป่าประมาณตีหนึ่งตีสอง ก็ละสาวโทรลงไปว่า พ่อใหญ่เสียแล้วว่าซั่นนั่งไห้ นั่งไห้พี่น้องเอ้ย มาน้ำรถนะก็นั่งไห้มาสุดทาง มาก็บ่เห็นใจดอกพี่น้อง มาทันได้ทำบุญ ช่วงที่เราไปกรุงเทพน่ะก็ยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้ทางไปทางมา ไปรถเหมา มา รถเหมาพี่น้องเอ้ย มาในรถเหมาน่ะก็นั่งไห้มานำรถนะ แล้วมีหมู่ในรถเหมานะหมู่ผู้หญิงนี่แหละจักบ้านใดพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ดอกหมู่นะหมู่ในรถ มาพ้อกันแหละเขาเลยถามว่าโตเป็นหยังเขาเลยว่านะก็เลยว่าก็เลยบอกเขาไปว่าพ่อเสียอยู่บ้านก็เลยว่า ก็ ผู้นั้นน่ะมันก็ดีดีเลยพี่น้องเอ้ยอันหมู่มาพ้อกันในรถนะกับผู้หญิงคือกัน มันก็ปลอบใจมานำทางเนาะ อันนี้เลย มาฮอดจุดจุดหนึ่งเลยก็แยกทางกันเพราะว่า คนละบ้านเนาะ คนละบ้าน ฝันเห็นเพิ่นดูแล้วก็บ่สบายใจพี่น้องเอ้ย บ่สบายใจแบบ ได้ยินบอกใครเว้าว่าเพิ่นอยากได้ต้นแฮงก็บ่สบายใจแบบว่า อยากมาเฮ็ดให้เพิ่นให้มันแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาก็ บ่ได้ทำบุญตักบาตรให้เพิ่นมาโดนแหละเก้าเดือนกว่าสิบเดือนเลยเด้ สิพอปีแหละ พาตั้งแต่ท้อง ท้องลูกชาย <coughs> พาตั้งแต่ท้องลูกชายมา บ่ได้ลงทำบุญตักบาตร เพราะว่า ลงไปแล มันก็สิมีหลายคนเนาะผู้สีดน้ำหงน้ำหอม ผู้ทาแป้งผู้นะ เฮาเฮาเป็นคน ส่วนโตเฮาบ่มักน้ำหอมพี่น้องแต่บ่แต่บ่ท้องก็บ่มัก ได้กลิ่นน้ำหอมนี่สิไข้แตกเลย ได้ได้กลิ่นที่เขาสีดหั้นนะพี่น้อง ไข้แตกเลย ไปน้ำบุญน้ำศีลคือกันคันไปได้กลิ่นเขาสีดน้ำหอมนะมาเลยเป็นไข้โลด บ่มักเป็นคนบ่มักจักมันเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย หอมทั้งหอมนะหากเวลา ได้กลิ่นเขาเจ้าสีดและไข้แตก แล้วว่าสิโทรหาน้องกฐิน โทรหาน้องกฐินว่าสิถามแม่ใหญ่ ผัดบ่ติด เพิ่นก็เสียไปหลายปีแหละ เพิ่นก็คือสิ อันนั้นเนาะ เราแพงเฮาคือหยังนี่พ่อใหญ่นะ แพง เฮาสิไปกรุงเทพนี่เราเว้าให้ มึงสิไปอยู่ได้ฮอดสามมื้อบ่เราอะสิไปแรกๆเนาะพี่น้อง ก็ยังน้อยช่วงน่ะ มึงอย่าให้อยากมาได้เราอะพ่อบ่ได้ไปเอาได้เราอะ โอ้ยให้เฮาลงเฮือนไปซะก่อนท้าเรา ท้าใส่ใจเราให้เฮาลงเฮือนไปก่อนนะพ่อ เจ้าอย่าท้าเฮานะว่ะ เฮาบ่อยากมาดอกก็ไปแหละก็บ่ได้อยากมาอะลีพี่น้องจนเพิ่นเสีย เขาละสาวเขาแม่ใหญ่โทรลงไปว่า พอเสียแล้วเด้อสิมาบ่ก็เลยว่าเมื่อแต่ว่ามาบ่ทัน มาบ่ทันเนาะ มาทันแต่ทำบุญ บ่ทันส่งสการเพราะว่ามาหลดเมาช่วงนะ ก็บ่ฮู้ทางไปทางมาแหละพี่น้องเอ้ยไปกรุงเทพแรกแรกเนาะ ตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสามปี ไปเฮ็ดงานเย็บผ้า เงินเดือน สี่พันห้า ได้ยินบ่าวไข่เว้า แต่บ่าวไข่น่ะบ่เคยเห็นเลยพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นเพิ่น แต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่าวไข่เว้าว่า ข่อยฝันเออฉันข่อยก็ฝันว่าเราอยากได้ต้นว่าซั่นพ่อใหญ่ที่เจ้าฝันเห็นเรานะ เอากะก่อนอื่นเว้ยก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่คอยติดตามรับชมคลิปเฮาตลอดมา คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ตลอดมาเนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สบายดี